ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอการใช้เครื่องมือ Navigation จาก Toolbar ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ปิดหน้าต่างที่เราไม่ใช้ออกนะคะ แล้วก็ไปเลือกข้อมูลที่เราต้องการนะคะในช่อง Catalog ค่ะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนำเอาเครื่องมือออกมาใช้ค่ะ มี2วิธี ที่แรกให้เราไปที่ Customize Toolbar แล้วก็หา Tool ค่ะ ก็จะมาปรากฏ วิธีที่2นะคะ ให้เราคลิกขวาที่แท็บว่างๆค่ะ บริเวณไหนก็ได้นะคะ เลือก Tool ก็จะมาปรากฏเหมือนกันเลยค่ะ เราสามารถขยับไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำความรู้จักว่าเครื่องมือในแต่ละอันของ Tool นะคะ มีอะไรบ้างแล้วก็ไว้ทำอะไรบ้าง อันแรกนะคะคือ Zoom In Zoom In ไว้ซูมภาพขยายภาพในที่ที่เราต้องการค่ะ อย่างเช่นบริเวณนี้ เครื่องมือต่อไปนะคะก็คือ Zoom Out Zoom Out ก็คือการขยายภาพออกหรือว่าย่อภาพให้มีขนาดเล็กลงค่ะ เครื่องมือต่อไปนะคะที่คล้ายมือค่ะก็คือ Pan Pan ไว้ใช้สำหรับเคลื่อนย้ายภาพค่ะ โดยคลิกที่รูปภาพแล้วก็ลากค่ะ ไว้ตรงไหนก็ได้ เครื่องมือต่อไปนะคะที่คล้ายๆโลกอะค่ะ ก็คือ Full Extend Full Extend นะคะ มีไว้ขยายพื้นที่ของหน้าต่างวิวนะคะ ให้พอดี ก็จะพอดีกับหน้าต่างพอดีนะคะ อันต่อไปก็คือ Fix Zoom In Fix Zoom In นะคะ ก็คือการขยายภาพให้เท่ากันทุกส่วน อันต่อไปนะคะคือ Fix Zoom Out Fix Zoom Out ก็คือการย่อภาพนะคะ ให้เท่ากันทุกส่วนค่ะ ค่ะ เครื่องมือต่อไปนะคะ ก็คือ go back to previous extent ก็คือกลับไปภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ อันต่อไปก็คือ go to next extent ก็คือกลับไปภาพ ปัจจุบันเมื่อสักครู่นี้ที่เรา ก่อนที่เราจะกลับ back กลับไปนะคะ เครื่องมือต่อไปก็คือ select feature select feature นะคะ มีทั้งหมด 5 ตัว ซึ่งก็คือ rectangle polygon lasso circle แล้วก็ line นะคะ ค่ะ โดยจะเอาไว้ใช้สำหรับเลือกข้อมูลนะคะ โดยจะขึ้นเป็นแถบสีฟ้าค่ะ สมมติเราเลือกเป็น rectangle แล้วก็เอาไปตีกรอบ ตีขอบเขตที่เราต้องการนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าๆขอบเขตที่เราเลือกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันหายไปมี 2 วิธี ที่แรกนะคะ ให้เราไปที่ clear selection clear select feature ค่ะ กดไปเลยแล้วก็มันก็จะหายไป วิธีที่2นะคะ คลิกข้างนอกภาพอะค่ะ ในบริเวณ display area ตรงไหนก็ได้ มันก็จะหายไปเหมือนกันค่ะ ต่อไปเลยค่ะก็คือ select element นะคะ ก็คือการเปลี่ยนไอคอนเมาส์นะคะ เพื่อไม่ให้เราคลิกไปโดนตัวอื่น ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ถ้าเราคลิก select element ไปแล้วนะคะ เราก็จะไม่สามารถคลิกแผนที่ ได้เลย ก็จะเป็นการทำให้แผนที่เราเป็นการ ไม่ให้เราแบบทำแผนที่ขยับนะคะ ต่อไปค่ะก็คือ identify identify นี่นะคะก็คือใช้อธิบายข้อมูล ในแต่ละพื้นที่ที่เราคลิกไปค่ะ อย่างเช่นเราต้องการอยากจะรู้ข้อมูลในพื้นที่นี้นะคะ ก็คลิกเข้าไป ข้อมูลก็จะมาปรากฏ ในหน้าต่าง identify นี้เลยค่ะ เปลี่ยนไปเลย ต่อไปนะคะคือ HTML pop-up ค่ะ HTML pop-up นี้นะคะ ไว้ เชื่อมโยงข้อมูลนะคะ ไปยังเว็บได้ค่ะ ต่อไปคือ measure measure นี่ก็คือการวัดระยะในพื้นที่ที่เราต้องการที่อยากรู้ค่ะ เช่นพื้นที่ ผลก็จะมาปรากฏในช่อง measure หน้าต่าง measure นี้นะคะ ปิดไปเลย อันต่อไปค่ะก็คือไฟล์ รอสักครู่นะคะ ค่ะ ไฟล์ก็คือการค้นหาข้อมูลที่เราต้องการนะคะ เช่นเราต้องการที่อยากรู้ว่าอำเภอศรีราชาอยู่ตรงไหน ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ก็คลิกไฟล์นะคะ ข้อมูลอำเภอก็จะขึ้นมา ก็คลิกได้เลยค่ะ ก็จะมีแถบสีเขียวนะคะ วิ่งไปในพื้นที่ชั้นข้อมูลตรงในบริเวณนั้นค่ะทำให้เรารู้ว่าอำเภอศรีราชาอยู่ตรงไหนนะคะ ปิดได้เลยค่ะ อันต่อไปก็คือ go to xy ค่ะ go to xy นี้นะคะ จะไว้กรอกค่าพิกัดที่เราอยากรู้ค่ะ อย่างเช่น ค่ะ จากนั้นคลิก Enter เลยนะคะ ก็จะมีตัวไอคอนกลมๆสีเขียววิ่งไปตรงพิกัดตรงนั้นนะคะ ปิดได้เลยค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะก็คือ Search Viewer Window ค่ะ วิธีการใช้นะคะคือตีกรอบไปบริเวณที่เราต้องการค่ะ สมมติเราต้องการบริเวณนี้นะคะ ลากแล้วก็ปล่อย ก็จะขึ้นหน้าต่าง Viewer มาให้เราค่ะ เราสามารถซูมได้ในนี้เลยนะคะ ย่อออกก็ได้ค่ะ ก็แพน Full Extend ก็ใช้ได้อย่างนี้นะคะ เราสามารถเลือกมาตราส่วนแผนที่ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือการใช้งานเครื่องมือของ Tool ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอการสร้าง Hyperlink Map Tip และ HTML Pop-up นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะไปที่ Folder Connection คลิกขวา เลือก Connect to Folder และเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะใช้งาน คลิกโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่โฟลเดอร์ที่เรา Connect เมื่อสักครู่นี้ เลือกชั้นข้อมูลอำเภอ ลากเข้ามาใน Display Area จากนั้นนะคะให้ไปที่อำเภอในช่อง Table of Content คลิกขวา เลือก Property เลือก Symbology ในช่องโชว์นี้นะคะให้เลือก Category ค่ะ ในช่อง Value File ให้เราเลือกเป็นอำเภอ underscore t ในช่อง Color Lab นี้นะคะ ให้เราเลือกสีที่เราต้องการ คลิก Add All Value ได้เลยค่ะ ข้อมูลอำเภอนะคะ ก็จะมาปรากฏ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะทราบชื่อของชั้นข้อมูลแต่ละชั้นข้อมูลนะคะ ให้เราไปที่อำเภอ คลิกขวา เลือก Property เลือก Label ในช่อง Label File นะคะ ให้เราเลือกเป็นอำเภอ underscore t คลิกโอเคค่ะ จากนั้นไปที่ช่องอำเภอเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกขวา เลือก Label Feature ชื่อชั้นอำเภอก็จะมาขึ้นใน Display Area นี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการสร้าง Hyperlink ค่ะ Hyperlink ก็คือการสร้างรูปแบบการเชื่อมโยงไปยังไฟล์ภาพ หรือไฟล์เอกสารที่เราต้องการค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็เริ่มจากไปเลือก Identify ที่แถบเมนู Toolbar ค่ะ จากนั้นนะคะไปคลิกที่ชั้นข้อมูลอำเภอที่เราต้องการที่จะ add Hyperlink ค่ะ คลิกขวานะคะในช่องอำเภอ จากนั้นค่ะให้เลือก add Hyperlink ค่ะ เลือก Link to a Document นะคะ จากนั้นให้ไปเลือกไฟล์ภาพที่เราต้องการที่จะ add Hyperlink นะคะ คลิก Open แล้วคลิกโอเคได้เลยค่ะ ปิดหน้าต่าง Identify ไปแล้วนะคะ ในการตรวจสอบค่ะให้ไปคลิก Hyperlink ในช่อง Toolbar เหมือนเดิมนะคะ และนำมาคลิกที่ชั้นข้อมูลอำเภอที่เราทำการ add Hyperlink ไปเมื่อสักครู่นี้ รูปภาพก็จะแสดงขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการ add Hyperlink URL ค่ะ การ add Hyperlink URL นี้นะคะทำคล้ายๆการ add Hyperlink รูปภาพเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ โดยไปเลือก Identify ที่ช่อง Toolbar เหมือนเดิม จากนั้นนะคะ ให้ไปคลิกที่ชั้นข้อมูลอำเภอที่เราต้องการที่จะ add Hyperlink URL ค่ะ หน้าต่าง Identify ก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม คลิกขวาที่ช่องอำเภอ เลือก Add Hyperlink และมาคลิกที่ Link to a URL จากนั้นนะคะก็ไปเอา URL ที่เราต้องการที่จะ add hyperlink มาใส่ จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ ปิดหน้าต่าง Identify ไปเลยนะคะ การตรวจสอบก็เช่นเดียวกันค่ะ ไปคลิก Add Hyperlink ข้างบน และก็นำมาคลิกที่ชั้นข้อมูล เว็บที่เราทำการ Add Hyperlink ก็จะแสดงขึ้นมาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสร้าง Map Trip Map Trip ก็คือการสร้างชื่อหรือข้อมูลของชั้นข้อมูลแผนที่ โดยเพียงแค่ใช้เมาส์นะคะ ไปชี้ที่ชั้นข้อมูลนั้น ก็จะแสดงข้อมูลที่เราต้องการที่เราตั้งค่าไว้ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปคลิกขวาที่ข้อมูลอำเภอในช่อง Table of Content เลือก Property และเลือก Display ค่ะ แล้วก็เลือก Show Map Trip using the Display Expression ค่ะ จากนั้นนะคะในช่องไฟล์ให้เราเปลี่ยนเป็นอำเภอ underscore t จากนั้นนะคะคลิกโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาดูนะคะว่า ชื่ออำเภอจะขึ้นหรือเปล่า โดยการนำเมาส์นะคะ ไปชี้ที่ชั้นอำเภอต่างๆค่ะ นี่นะคะ ชื่ออำเภอก็จะขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสร้าง HTML pop-up HTML pop-up นี้นะคะ ก็คือการเปิดได้หลายหน้าต่าง แสดงข้อมูลของชั้นข้อมูลพร้อมๆกันได้ วิธีขั้นแรกนะคะ คลิกขวาที่อำเภอในช่อง Table of Content เลือก Property จากนั้นนะคะ ให้เราไปเลือก HTML pop-up ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่ Add a table of the visible file จากนั้นนะคะ คลิกโอเคได้เลยค่ะ เราจะทำการตรวจสอบ HTML pop-up นะคะ โดยการที่เราไปกด HTML pop-up ที่ช่อง Toolbar จากนั้นนะคะ ก็ให้ไปคลิกที่ข้อมูลชั้นข้อมูลอำเภอได้เลยค่ะ ข้อมูลก็จะมาปรากฏแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็ปิด ข้อมูลอำเภอต่างๆได้เลยค่ะ HTML Pop-up นี่ค่ะก็ยังจะสามารถเชื่อมไปยังเว็บไซต์หรือ URL ที่เราต้องการได้นะคะ วิธีการนะคะ เริ่มจากไปที่อำเภอในช่อง Table of Content คลิกขวา เลือก Property จากนั้นนะคะเลือก HTML ตัวนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปคลิกที่ Add a URL แล้วก็นำลิงก์อย่างนี้นะคะที่เราต้องการมาวาง อย่างนี้เลย จากนั้นนะคะก็คลิกโอเค วิธีการตรวจสอบนะคะ ให้นำเมาส์นะคะ ก็ไปคลิกที่ชั้นข้อมูลอำเภอ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา ค่ะก็ ปิด ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะดูแล้ว ค่ะวันนี้นะคะก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ